ถ้าที่บ้านทำเองก็ลองทำก็ได้ ลองทำก็ได้ ก็ได้นะคะ แต่คือระหว่างทำเราต้องให้มันขึ้นนะคะ คือ
มันแพ้ไงมันแพ้
อันนี้ไม่ไม่ต้องซื้อนะคะ ลองเฉยๆ นี่ข้างไม่ทำนะคะ
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหมคะเออเดี๋ยวสังเกตมันจะเพเนาะ
เอาข้างทำไหม
ใช่เอาข้างที่ทำ
ข้างทำแค่เนี้ย
เนี่ย มันจะกระชับรู้สึกกระชับขึ้น
กระชับขึ้นแน่นแน่นเนื้อแน่นอ่ะแต่นี้รู้สึกว่ามันตี
เออใช่ต่างกันนะคะชัดมาก
เห็นปะเห็นปะ นี่เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
แน่นมัน มันแน่นอ่ะ
อันนี้แค่อันนี้หลังจากทำแค่แค่สิบนาทีเนาะ
ดูต้องเสียงดัง